ยางไม่มีนะ
ค่าเดินทางด้วยไหม
อ่ะถ่ายติดติดติดเก๋ๆหน่อยมาติดเก๋ๆถ่าย
ค่าเดินทางด้วยไหม
เออค่าเดินทางเออค่าเดินทางด้วยอ่ะจะถ่ายเก๋ๆเครื่องบิน
ส่วนใหญ่เดินทางด้วยอะไร แล้วเราเคยบอกให้เขานั่งรถไหม
ไม่บอกค่ะอำนวยความสะดวกต้องแล้วก็เอารถตู้อย่างดีไปรับด้วยค่ะเดี๋ยวเสียชื่อเสียง
งานและรถตู้อย่างดี อืม
มีอะไรถามไหมคะ
มีเยอะเลย
อยากกินอะไรไหมคะ
หิวมากตอนเนี้ยเออ
หิวอะไรกินของในไหม
อะไรนะอี
ไม่
<laughs>
สวัสดีค่ะอุ๊บวิริยะรายงานข่าวจ้ะ
แต่ไม่ได้ไป แต่ก็คือมันมันมันสิ้นสุดแค่ที่งานพระกฐินเนาะเดี๋ยวหนูจะนับให้ว่าประมาณกี่งานนะ
เออทอดกฐิน เออมันก็เยอะนะ
หนึ่งสอง เอาแล้วแล้วงานอันนี้ไม่ได้รับผ่านพี่เหรอของพี่แคดดี้อ่ะ
แคนดี้งานอะไรอ่ะ
เออ
เขาเคยปรึกษา
เครื่องดื่มเสริมอาหาร
เออไม่ไม่อันนั้นมาก่อนมั้งมาหลังมาก่อนก็ไม่รู้ตอนนั้นก็เลยปล่อยไปอันไหนที่อ่าก็เป็นที่ปรึกษาบางเรื่องนะแต่ตอนหลังก็เออมันคงสินไม่เสมอกันมันก็คงไม่ยุ่งเกี่ยว
เก้างานนะ
เหรอจริงๆเยอะกว่านั้นนะจำไม่ค่อยได้ว่าเดี๋ยวได้ก็เท่าไหร่รวมเบ็ดเสร็จแล้วเท่าไหร่กี่ล้าน <laughs> กี่ล้าน
แปด
แปดล้านเหรอ
แปดแปดสองสิบหกแสนหกแสนเก้าสองแสนหนึ่ง
เออ
สองแสนหก
อืม
สองแสนเก้า สองแสนเก้าสามแสนหนึ่ง
อ่ะบอกให้ถูกนะ เออ
สามแสนห้า
เออ
สามแสนแปด
ฮะมันมีมาอีกนะจริงๆมันเยอะนะเดี๋ยวตกเปล่าจริงๆฉันบวกได้ตั้งห้าหกแสนนะ
สามแสน
<laughs> ไอ้นี่แอบไป
เนี่ยอ่ะเดี๋ยวย้อนให้ฟังเดินแบบตะวันนาสามหมื่นสองคน
อ่าอ่าอ่า เออ เออเออ เออ
สองคนนี่รวมสามหมื่นใช่ไหมไม่ใช่สองสองคนหกหมื่นนะ
อ่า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 
เออสองคนสามหมื่นค่าพรีเซนเตอร์กาแฟวีวีแปดหมื่น
อืม อืม อืม
ลูทีนแซสคอลลาเจนแปดหมื่น
อ่า
เอ็มวีรถตุ๊กตุ๊กสองหมื่นจินตลาลงเกลือห้าหมื่น
อืม ห้าหมื่นอืม
คอนเสิร์ตร้านอาหารย่านบางขุนเทียนสามหมื่นโชว์ตัวร้องเพลงสี่หมื่น
อ่า ค่ะ
รายการสามจุดซอยสองหมื่นทอดกฐินสามหมื่น
ค่ะ อืม แล้วแล้วบทมีอะไรกัน
แล้วก็ค่าอื่นๆอีกหนึ่งแสน
ไอ้ไอ้นั่นมีป่ะสี่หมื่นบวกยังสี่หมื่นที่คลองสามคลองสี่
อย่าง
เออสี่หมื่นเนี่ยงานโชว์ตัวที่คลองสามคลองสี่สี่หมื่นก่อนลอยกระทงอ่ะซึ่งจะ
งานงานโชว์ตัวร้องเพลงสี่หมื่นใช่ไหม
สามเออสามสิบตุลาพี่จำได้น่าจะประมาณ
อ่าเขียนแล้วอันนี้เขียนแล้วโชว์ตัวร้องเพลงที่ไหนนะ
เหรอ ที่คลองสามคลองสี่
มีงานเดียวใช่ไหมที่โชว์ตัวร้องเพลงเนี่ย
มันก็มีทุกงานนะมันก็ส่วนมากไปก็ร้องเพลงโชว์ตัวร้องเล่นเต้นโชว์กันนะเต็มไปหมดก็เหมือนกัน
คลองสาม คลองสามคลองสี่สุดคลองไหนกันเนี่ย
ก็มันติดกัน
อ๋อ
<laughs> ไม่รู้ก็ติดกันมาอยู่ติดกัน
<laughs> อ๋อแล้วหนูเขียนคลองสามพอได้ไหมเออ
เออเออคลองสิบก็ได้ไป
อะไรของเขาเนี่ย
<laughs> เออได้ได้
เออแล้วมีอะไรงานไหนอีกพูดมาให้หมดเลย
งานไหนอีกวะ มันเยอะเช็คนี้ จำไม่ได้แล้วว่าเดี๋ยวมันเยอะพี่ก็ไม่ได้จดเดี๋ยวก็ไอ้แล้วไอ้โบกยังที่ค่าดูแล
นี่ไงแสนแสนหนึ่ง
เออแล้วเป็นเท่าไหร่ทั้งหมดรวมแล้ว
ก็เป็นสี่แสนแปด
เห็นไหมมันเกือบห้าแสนเธอก็ใส่ให้เป็นเต็มห้าแสนเลย
ก็บอกมาอีกสิมีอะไรแล้วมันมีแบบว่าเวลา
<laughs> ไม่ใช่ มันมีอะไร ส่วนมากค่าบินอ่ะเออแล้ว โอ้แล้วฉันบินไปต้องสิบกว่ารอบละคิดมาแล้วบินไปติดต่อเรื่องงานเรื่องการไปสอนเดินแบบค่าตัวคุณชาไทยอุ้ยเป็นแสนนะครับบินไปบินมาค่ะเอาของไปให้เอาค่านู่นค่านี่ไป
แล้วแล้วแล้วอ่าน เออ ก็นี่ไงอยู่ในค่าอื่น ๆ อ่ะ หนูจะเขียนค่าเดินทางเครื่องบิน
อ่าอ่าบวกเป็นแสนค่ะค่าเดินทางสิบกว่ารอบเป็นแสน
รถตู้ แล้วก็ค่า
ค่าเอา
เดินทางของ
บางทีบินเช้าเย็นกลับเอาชุดยีนไปให้เขาก็เป็นแสน
ของของพี่อุ๊บ
เออเป็นแสนไปกกอก
กับ ครูไทย
ครูชาไทย
เออ <chuckles> ครูไทย ครูชาไทย
ครูชาไทยเออ
ไปสอนเดินแบบ
เอออ่าบินไปบินมาเอาเสื้อผ้าไปให้ไปลำเออไปลำแก้บน
ที่กกอกใช่ไหม เท่าไหร่ ค่าเดินทางเซตเนี้ย
เป็นแสนว่ะ
ประมาณ
อุ้ยอุ้ยสิบครั้งเกินนี่หว่าเพราะตอนแรกไปกลับเป็นหมื่น
มากกว่าสิบครั้งเนาะ
โอ้เป็นเกินแสนว่ะเพราะค่ากินค่ารถตู้ค่านู่นค่านั่นค่านี่ไปก็ทำบุญด้วยอ่ะ
จำนวน อ่ะ หนึ่งแสนได้ไหม
ฉันว่าเกินว่ะ
หรือ แสนห้า
เออประมาณนั้น
เดี๋ยวถ้าเยอะเกินเดี๋ยวชาวเน็ตเขาจะหาว่าเวอร์นะ
ไม่เวอร์นะสิบกว่าครั้งนะไปกลับก็สองคนก็หมื่นแล้วนะอีนี่สิบครั้งก็เป็นแสนแล้วนะ
<laughs> เออ ไปสองคนใช่ไหมกับครูชาไทยใช่ไหม
เออ แล้วนี่ค่ากินค่าโรงแรม
อืม อืม
ค่าถุงยาง
อ่ะ อย่างนี้เอาไปใช้งานไหน
ถุงก๊อบแก๊ป <laughs> คนเล่นไม่มีก็
นึกว่าจะ Exclusive
มีค่าเพราะเพราะเป็นเงินส่วนตัวเองเลยนะค่ารถตู้ค่าเหมาค่ากิน
อืม ทั้งหมดเป็นเงินส่วนตัวเนาะ
แล้ว ทำบุญอีกทำบุญเราไม่อยากจะพูดนะทำบุญก็ทำไปแล้วนะโอเคก็ทำบุญตรงนั้นตรงนี้
อืม เอาไปเอาค้อนมาค้อน
เหรออ่าเดี๋ยวนะ อ่าเล้งตั้งไว้ไปเอาค้อนตรงบ้านพี่หมึกอะตรงข้างข้างตรงพี่หมึกตั้งอะข้างขาพี่หมึกเอาไปตั้งไว้
ครับ
ตั้งไว้เลยอ่าสวัสดีครับคุณอะไรครับ
นิวยอร์กครับ
คุณโอ้ชื่อหน้าหน้าหน้าคุณเหมือนร้อยเอ็ดนะครับ
อุ๊ย <laughs> พี่อุ๊บแรงมาก
<laughs> หน้า หน้าเออรอรอรอ
แรงมาก หนูจะเขียนให้คนด่าค่ะดูนะ <laughs>
<laughs> ไม่เอาแล้วนี่ฉันก็เมื่อวานฉันทำบุญคนด่าฉันเต็มไปหมดทัวร์ลงอ่ะฉันทำบุญให้จากข้างโคราชอ่ะ
อืม
คนเข้ามาด่ามาด่าเออจริงๆเลยเออเออบอกเจ้านายเธอนะก็ เบื่อแล้วนะฉันไม่อยากสัมภาษณ์แล้ว <laughs> บอกเจ้านายเธอทั้งคุณไม้เออแต่คุณพุทธน่ารักคุณไม้ก็น่ารักแหมโทรมาดีแล้วให้นักข่าวมาถ่ายฉันไม่อยากถ่ายเองเหนื่อย
อืม อันนี้ถามเป็นวันดีกว่า เดินแบบตะวันนานี่คือเมื่อไหร่
ครับ โหหกกันยาจำไม่ได้ว่ะเธอ
เอาเป็นเดือนก็ได้
เออเออหกกันยาอีนี่ต้องมายิบขนาดนั้นหรอกหลักฐาน
ยิป
เหรอ
กันยายนหกสามเนาะ
เหรอที่มาแล้วคอน
แล้วก็คาแฟพรีเซนเตอร์ล่ะ ก็วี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 
พฤศจิกาสองงานเลยพฤศจิกาทั้งสองสองงานเลยกับอีดูตีแซดอ่ะเออดูแค่สองงานเลย
พฤศจิกาหกสาม
เราต้องใครทำให้
บำรุงสมองก็พฤศจิกาเนาะ
อ่าลอยกระทงจินตลาทองสามทองสี่บางขุนเทียนลอยกระทงช่วง
เอ็ม วี ก่อน เอ็ม วี ก่อน
เอ็ม วี สองพฤศจิกา
เอ็มวีตุ๊กตุ๊ก
สองพฤศจิกา
พฤศจิกาเหมือนกันเนาะ
เออเออไอ้นั่นหนึ่งพฤศจิกาจินตลาโรงเกลือ บางขุนเทียนน่ะ
จินตลาลงคณิตนี้ก็พฤศจิกา
อ่าวันที่หนึ่งพฤศจิกาแต่ไอ้นั่นสามสิบตุลาไอ้คลองสามคลองสี่อ่ะคลองสามคลองสี่
อันไหน โอ้ย
โอ้ตายมันเยอะว่าฉันจะจำได้ไหมนี่ไง
อ๋ออ๋อคลองสาม
คลองสี่
ร้านคลองสามคลองสี่นี่คือสามสิบตุลา
ครับใช่ครับ
สามสิบตุลา
จะต้องเอาได้ไหมกินอะไรไปกินร้านไหนไปขี้ร้านไหนด้วยด้วยไหม
เอออาหารส่วนใหญ่ไปกินอะไรกัน
ก็ก๋วยเตี๋ยวแดกเอ้ยไม่ <laughs> แดกไม่ได้ก็ไม่ต้องแดกก่อน
เออแล้วสามสุดซอยล่ะสามสุดซอยเมื่อไหร่
อนุทอยก็ช่วงที่รักกันอยู่ก็ช่วงนั้นน่ะเออตุลาพฤศจิตุลาเด็กตุลาวันตุลาตุลา
ตุลา ตุลาคม
นี่เหมือนนักข่าวนะ
ทอดกฐินล่ะทอดกฐินนะ
ทอดกฐินตุลายี่สิบสี่ตุลาใช่ไหมยี่สิบสี่ตุลาเออใช่
สี่ตุลา
บางงานก็จำได้บางงานก็จำไม่ได้นะคะ
ยี่สิบสี่ตุลาคม เดี๋ยวนะแล้วร้านอาหารบางขุนเทียนล่ะ
หนึ่งพฤศจิกาลอยกระทง วันเดียวกับลงเกลือ วิ่งลอกกันบางงานจะสามงานไม่ไหวนะฉันก็ต้อง cancel
อัน
จริง
งานคอนเสิร์ตกับจินตลาจินตลาลงเกลือนี่คือลอยกระทงเหรอ
เออลอยกระทงแล้วก็มาวิ่งรอบบางขุนเทียน
ลอยกระทงเอาวันเดียวกันเลยเหรอ
เออ วันเดียวกันวิ่งรอบจริงๆมีสามไม่ไหวว่ะ
แล้วก็
ไป
คอนเสิร์ตที่ร้านอาหารคอนเสิร์ตวันลอยกระทงที่ร้านอาหารบางขุนเทียนเนาะ
อ่า อ่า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 โอ้ยิบแล้วนะ
วันที่หนึ่งพฤศจิกาเหมือนกันโชว์ตัวที่คลองสามสามสิบตุลาสามจุดซอยเดือนตุลา
ครับ ยืนมั่งไหมอยากโชว์หุ่นอ่าเธอเธอก็นั่งพูดไปพี่ก็จะยืนโพสสวยๆ
ทอดกฐินยี่สิบสี่ตุลา ยืนทำไม อ๋อยืนถ่ายนี่เหรอ
จะได้สวยๆเออเธอก็นั่งไปฉันก็ยืนโพสโพสสวยๆสวยๆก็เป็น
<laughs> อาหารที่กินเขาใส่เป็นอะไรนะ อาหารที่พาไปกินอ่ะ
ฮะผัดเป็นงูสิงเอ้ยไม่ใช่เป็นอาหารทะเลแต่โอ้ยนี่ก็ถามละเอียดมากเกินไปเปล่าก็กินตามปกติ
ละมันต้องละเอียดอาหารส่วนใหญ่
ก็กินอาหาร ยำเยิมคังคก
อาหารทะเลไหม
ไว้จับอะไรตัวเองแมวจับอะไรอ่ะ แมวจับงูอ่ะเธอดูดิเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรเธอนั่งนั่งนั่งไปแต่ย่าง
เฮ้ย
<laughs> ย่างแมวจับอะไร
อาหารทะเลเหรอ
อาหารทะเลแมวมันจะ
พี่วิทย์เอาเออเอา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 ค้อนมาพี่วิทย์มา
เอาค้อนมาอ่ะ
insert ค้อนกับนางหน่อยดิ
เอามา อ่ะอ่ะ
นกนก
ฮะ
อันคาบนกครับ
ตายไหมช่วยก่อนมาช่วยก่อน
มาหนูไปเอาค้อนอย่าเพิ่ง
นกนกน่าจะเป็นซาก
เดี๋ยวช่วยนกก่อนฮะ
ซากนกซากนก
เราอาจได้ได้พี่จะไปช่วยพี่แกะเลยนะจริงๆตอน
จ้า
จริงเหรอ
บางทีงูเงอมาพี่แกะเลยเอามา อ่ะ
นี่คือ
เล็ก เล็กเอาอีกคลิปหนึ่งตัดกันตัดกันอีกคลิป